สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้จักรีก็จะมาทำคลิปนะครับการเตือนภัยนะครับตอนนี้ก็กำลังมาแรงเลยนะครับสำหรับกลมิจฉาชีพนะครับผมที่มาหลอกนะครับหลอกลูกค้าตามเพจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจกลุ่มซื้อขายของมือสองนะครับแต่ละจังหวัดนะครับก็จะมีกลุ่มเนาะอย่างเช่นเชียงรายก็จะมีเชียงรายขายดีทุกอย่างนะครับ ไอ้พวกเนี้ยก็คือมันจะไปแพร่กระจายทุกกลุ่มเลยนะครับจะไปอยู่ทุกกลุ่มเลยนะ ก็ตามคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ ขนาด Facebook นะครับ Facebook ก็ยังปลอมนะครับทุกคนอันนี้นะ ก็คือ ไม่มีตัวตนเหรอครับ ตรงนี้นะ Facebook นี่คือสร้างขึ้นมาเพื่อจะมา หลอกนะครับผม วิธีการหลอกของเขาก็คือจะนำรถไฟฟ้านะครับผมมาหลอกขายนะครับก็จะเสนอสินค้าว่าสินค้าเหลือเท่านี้นะครับพี่ๆคนไหนสนใจรีบๆก่อนจะหมดจ้ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าวันนี้ขายลดราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งคันเท่านั้นนะครับหรือบางอ่าหรือบาง อ่าบางโพสต์นะครับก็จะแจ้งว่าขายโละโกดังนะครับอ่า จะปิดโรงงานแล้วนะครับต้องการที่จะขายโละหมดเลยจากราคาปกติเท่านั้นเท่านี้นะครับก็จะเหลืออยู่ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ก็ มีคนสนใจนะฮะตอนนี้กระแสรถไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้าเพื่อผู้สูงอายุเนี่ยกำลังมาแรงเลยนะครับก็ บางคนก็มีแผนว่าจะซื้อให้พ่อให้แม่นะครับในช่วงสิ้นปีที่จะมาถึงนี้แล้วนะครับผม ก็ จากกี้ก็จะมาขอเตือนไว้ก่อนนะครับมันไม่มีจริงนะครับผมรถไฟฟ้าอะไรมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นสามล้อด้วยนะครับสามล้อห้าร้อยวัตต์นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย นะครับที่หน้าร้านที่จักกี้อยู่นะครับ อย่างร้านเด่นห้ามอเตอร์เนี่ยราคา หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมันจะได้เป็นแบบสองล้อนะครับ อ่าสองล้อประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เท่านั้นนะครับผมแต่ตรงเนี้ยสามล้อที่เขามาโพสเนี่ยมันเครื่องห้าร้อยวัตต์นะครับราคาน่ะมันเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน เลยนะทุกคน เนี่ยขายลดราคาเหลือ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับราคาเนี่ยยังไม่ได้แบตเตอรี่หนึ่งก้อนของตัวรถเลยนะครับตัวรถไฟฟ้าสามล้อเนี่ยมันจะใช้แบตเตอรี่ร่วมกันอยู่ประมาณสี่ก้อนนะครับราคาต่อก้อนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมใครมันจะขายขาดทุนขนาดนี้ครับอ่า สำหรับใครหลายๆคนนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้นะครับคนไม่รู้ก็มีนะครับก็พลาดไปหลายคนแล้วนะครับหลงครับโอนเงินให้เขาไปก่อนนะครับวิธีการโอนเงินนะฮะเขาจะไม่ได้ให้เอาโอนเงินนะครับ เอาเป็นว่าจุดประสงค์หลักนะครับของคนที่เขามาทำแบบนี้ก็คือเขาไม่ต้องการที่จะขายรถไฟฟ้าหรอกครับเขาต้องการที่จะดึงนะครับดึงคุณนะครับเข้าไปร่วมเล่นเกมกับเขานะครับสังเกตไหมครับ การขายรถอะไรไม่แนะนำตัวเลยนะครับ ไม่แนะนำคนขายไม่แจ้งเบอร์โทรนะครับ เผื่อถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ปกติการขายของแล้วคุณต้องทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ แล้วก็ add ไลน์แต่ทีนี้นะครับ เห็นไหมเขาทิ้งอะไรให้ add ไลน์ at นำหน้า ห้าสามเจ็ด พี แอล เอ็น คิว เอ็กซ์ นะครับ เอาง่ายๆ อันนี้มันก็คือกลนะครับ การดึงคุณเข้าไปร่วมเล่นเกมนะครับ เกมพนันออนไลน์ต่างๆนานานะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็อย่าเข้าไปร่วมกันนะฮะ สังเกตไหมบางเพจบางช่อง YouTube นะครับ ก็จะมีการมาโฆษณาให้สปอนเซอร์นะ เกมตัวนั้นตัวนี้เล่นแล้วได้เงินจริงๆนะครับ ถามว่าถ้ามันได้เงินง่ายขนาดนั้นครับ ทุกคนในประเทศไทยคงรวยกันไปแล้วแล้วใช่ไหมครับ อ่า add ไลน์นั้นแอนี้นะครับ เนี่ยอย่าลืม at นำหน้าเนี่ยเขาจะเน้นว่าอย่าลืม at นำหน้านะครับผมอ่าเพราะว่าตัวไลน์เนี่ยเวลาถ้าเรา at นำหน้าไปแล้วนะครับแล้วเขาจะดึงเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นทันทีนะครับ แล้วก็ก็จะมีข้อความแบบอัตโนมัตินะครับ เพื่อแจ้งให้คุณเข้าร่วมเล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็โอนเงินขั้นต่ำนะครับ ประมาณนี้ อันดับขั้นตอนแรกนะครับคนของเขาก็คือหลอกให้คุณเล่น ถ้าคุณเผลอไปเล่นนะฮะเขาก็จะหลอกให้คุณได้ตังค์ก่อน เพื่อให้คุณได้ใจนะครับ หลังจากที่คุณได้ใจแล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับ คนเรานะครับมนุษย์ทุกคนนะครับ เวลาได้แล้วนะครับมันก็จะเกิดความโลภใช่ไหมครับ ก็ต้องลงทุนให้เยอะยิ่งกว่าเดิมนะฮะ แอดมินของกลุ่มเกมนะเขาก็จะแจ้งกลับมา ถ้าคุณต้องการที่จะได้ผลตอบรับที่เยอะกว่านี้ คุณต้องวางเงินเดิมพันที่สูงกว่านี้นะครับ เมื่อคุณหลงพลาดนะครับ วางเงินที่สูงขึ้นนะครับ อ่าเขาจะหลอกให้คุณได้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 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ หลอกพันให้คุณเสียนะครับ จนไม่เหลืออะไรเลยนะครับ อ่า ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ มาหาลูกค้าครับ ไอ้พวกเนี้ยนะ อันนี้ก็จะทั้งนั่งทำงานอยู่ตามไหนสักที่สักแห่งนี่แหละนะ ก็มาหาลูกค้านะครับ คนที่จะรวยไม่ใช่คุณนะครับ คนที่จะรวยก็คือเจ้าของ เว็บอันนี้เท่านั้นนะครับผม ก็คือเจ้าของไลน์แอดนี่แหละ ก็คือ คนที่คุณโอนตังค์ไม่เอาก่อนนะฮะ แต่รถไฟฟ้านี่คุณลืมไปเลยนะครับ คุณไม่ได้แน่นอนนะครับ แม้แต่ล้อวงเดียวคุณก็จะไม่ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูนะฮะว่ามันเป็น Facebook ปลอมขนาดไหนนะครับ รูปก็ไปก๊อปเอาเขามานะฮะ Facebook ที่แท้จริงที่ไหนนะครับ มีคนติดตามเนี่ยมีเพื่อนแค่ร้อยกว่าคนนะครับ เนี่ยภาพหน้าปกมีภาพเดียว โปรไฟล์ก็มีแค่ภาพเดียวนะครับ ดูแล้วเขาไปโพสต์ลงในกลุ่มไหนบ้างนะฮะนี่ เชียงรายขายทุกอย่างโพสต์หลายคันมากนะ แล้วก็รูปพวกเนี้ยเขาไปเอามาจากไหนนะครับ ก็รถไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีหน้าเพจใหญ่อยู่ อย่างเช่นของ L&P ก็จะมีหน้าเพจ L&P นะครับเขาก็จะไปก๊อปรูปมา หรือว่าจะทักไปหาหน้าร้านตัวแทนจำหน่ายแต่ละร้านนะครับ มาในชื่อของลูกค้านะครับ ทักเข้ามาสอบถามว่ามีรถไฟฟ้าไหมนะครับ ก็จะขอรูปนะครับ ทางร้านก็ถ่ายรูปไปให้นะ โดยที่เราไม่ได้แบบ สร้างโลโก้ติดกับตัวรถไว้นะครับผมอ่าไอ้พวกมิจฉาชีพนี่ก็จะฉวยโอกาสนะครับนำรถเนี่ยไปโพสต์นะครับ มาสร้าง โพสต์แบบนี้เลยนะครับผมเชื่อว่ามีคนหลงนะครับ มีคนหลงกลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีหลายคนด้วยนะ <coughs> เพราะว่าเราไปดูจากคอมเมนต์แล้วนะครับ ก็มีคนแบบโอ้สนใจสนใจจริงนะ เป็นคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายนะครับ ก็นี่ สนใจสนใจนะครับ แล้วก็คนถ้ามันอยากจะได้เนาะอ่าเขาก็บอกให้โอนเงินไปเนี่ยคุณพลาดแล้วนะครับ รถไฟฟ้าที่ไหนนะครับ ราคาพันสองนะครับ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่คุณจะได้รถไฟฟ้าแบบสามล้อเนี่ย ราคาขั้นต่ำหน้าร้านนะ อันนี้เป็นร้านร้านจริง ๆ เลยนะครับ ของเชียงรายนะครับ ผมมีหน้าร้านชัดเจน แล้วก็มีบริการหลังการมีบริการหลังการขายที่ชัดเจนนะครับ มาเดี๋ยวกีจะพามาดูนะครับ ว่ารถไฟฟ้าสามล้อเป็นแบบไหน ก็คือแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้คือคันจริง ๆ เลยนะครับ นี่หน้าร้านเรามีขายแบบจริงเลยนะ ก็มีหน้าร้านที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ มีบริการศูนย์ซ่อมหลังการขายที่ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาขาเชียงรายนะครับ นี่ก็คือรุ่นนี้เลย ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเหรอนะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ เขาจะยอมขายขาดทุนเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ แบตเตอรี่เขาใช้อยู่ประมาณสี่ก้อนนะครับ ตำแหน่งแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีกล่องกันน้ำไว้นะครับ ในกล่องก็จะมีแบตเตอรี่อยู่สี่ก้อน ราคาต่อก้อนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ นะ เขาจะขายแค่แบตเตอรี่เหรอครับ มันเป็นไปไม่ได้อะครับผมนะ มันเป็นกลกลยุทธ์นะครับ ในการที่เขาจะโกงเงินคุณนะครับผม แนะนำนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นคลิปเตือนนะครับ เป็นคลิปเตือนภัยเลยจาก อ่า เป็นจากร้านตัวแทนจำหน่ายรถไฟฟ้าโดยตรงนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ เนาะ ก็อาจจะหลงพลาดไปแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังสนใจนะครับ ให้ดูคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปวิดีโอที่จะช่วยเตือนนะครับ เพื่อป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมาหลายรูปแบบมากนะครับผม เห็นว่าตอนนี้เขาสนใจรถสินค้าอะไรเยอะนะครับ ก็จะอาศัยนะครับ อาศัยในช่วงนั้นนะครับ เพื่อจะหลอกเอาเงินคุณนะครับผม นี่นะ อันนี้ก็เป็นรุ่น L N P D L ห้าร้อย นะครับผม ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ช่วงโควิดเราจะปรับลดลงเหลือ คันนี้เหลือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ลดเพิ่มให้อีก สองพัน นะครับ อ่า นี่ อันนี้คือสภาพรถคันจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะทุกคน ตรงนี้ซื้อรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็แถมประกันโควิดให้อีกนะครับผม วงเงินคุ้มครองสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะทุกคนนะ ซื้อรถไฟฟ้านะครับ ให้ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านนะครับ แถมประกันโควิดให้ด้วยนะครับผมนะ อันนี้จะเฉพาะโปรโมชั่นนะครับ สามสิบ คนแรกเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจแอดไลน์มาสอบถามที่จักรีได้เลยนะครับผม ถ้าใครอยู่เชียงรายพะเยาให้รีบเลยนะครับผม โปรโมชั่นนี้นะครับ สามสิบ ท่านแรกเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับผม ทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ว่า ตัวแทนจำหน่ายที่จังหวัดที่คุณอยู่เนี่ยมันมีตัวแทนจำหน่ายหรือไม่นะครับ เดี๋ยวจักรีจะค้นหาให้นะครับผมยินดีค้นหานะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับผมสามารถ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะปรึกษาในเรื่องของรถไฟฟ้ารถ เอ ที วี รถสามล้อนะครับ รถวิบากเนาะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ จี พี เอ็กซ์ ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถ อ่า add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนได้รู้กันด้วยนะครับ ว่าตอนนี้มิจฉาชีพมันมาในรูปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ